สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์ค่ะ คลิปนี้เรามาฟังคำทำนายของดาวพฤหัสบดี โคจรย้ายราศีจะส่งผลอย่างไรกับชาวราศีกุมภ์ ผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม หรือผู้ที่ผูกดวงลัคนาแล้วได้ลัคนา ราศีกุมภ์ค่ะ ก็สามารถฟังคำทำนายในคลิปนี้ได้เพื่อเตรียมรับมือวางแผนไว้เป็นเข็มทิศในการดำเนินชีวิตค่ะ มาฟังคำทำนาย เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีในช่วงวันที่ 29 มีนาคมถึง 28 กันยายนนี้ ของชาวราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีมาทับราศีกุมภ์ ซึ่งเป็นการทับลัคนาของชาวราศีกุมภ์เอง ซึ่งดาวพฤหัสบดีนี้เป็นดาวแห่งคุณธรรม คุณงามความดี เป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ จะนำพาโชคลาภการเงิน แล้วยิ่งมาทับลัคนาของชาวราศีกุมภ์แล้ว จะมีแต่สิ่งดีเข้ามา จะเลือกแต่สิ่งดีๆเข้ามา ความโชคดีจะบังเกิดขึ้น เมื่อดาวพฤหัสบดีส่งกระแสถึงคุณ และให้คุณแบบนี้ หมายถึงความสำเร็จกำลังจะมาถึง สุขภาพที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้น การงานทุกอย่างจะได้พบกับความสำเร็จ นะคะ แม่หมอว่านะคะ การงานที่มันเคยมีปัญหาอยู่กำลังจะคลี่คลายกำลังจะผ่านไปอย่างง่ายๆ เมื่อเวลาที่ดาวพฤหัสโคจรย้ายราศีแล้ว ผู้ใหญ่ที่ไม่เคยเหลียวแลก็จะกลับมาช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ ได้ความอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี เมื่อเราจะปรึกษาปัญหาอะไรก็แล้วแต่ผู้ใหญ่จะให้ความ ชี้แนะ แนะนำ และอยู่เคียงข้างเราอย่างแน่นอนค่ะ ถึงเวลาฟ้าเปิดแล้ว ชื่อเสียงกำลังจะมาใครอยากเลื่อนตำแหน่งปรับตำแหน่งในช่วงจังหวะนี้ ถือว่าจะได้รับข่าวดีเลยทีเดียวค่ะ ความสุขทุกอย่างกำลังขับเคลื่อนเข้ามาแล้ว จะพลิกชะตาชีวิตรุ่งเรืองแบบไม่ทันตั้งตัวยิ้มออกกันแน่ๆเลยค่ะ คำทำนายของแม่หมอนี้เป็นแบบภาพรวมๆหากต้องการความแม่นยำต้องผูกดวงชะตาในแต่ละบุคคลแต่ละท่านค่ะถึงจะทราบว่าพื้นชะตามีดาวตั้งรับเป็นดาวบาปเคราะห์หรือไม่หากดาวพฤหัสบดีโคจรไปทับดาวบาปเคราะห์ในดวงของเราแล้วนะจะทำให้ส่งผลไม่หนุนดวงชะตา จากที่ดีๆอาจจะกลับกลายเป็นร้ายได้ค่ะ หากท่านใดสนใจทำนายดวงแบบส่วนตัวติดต่อจองคิวที่ช่องทางไลน์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคำทำนายหากใครชื่นชอบแม่หมอพันล้านฝากกดติดตามช่อง Channel แม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์ค่ะและติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ทาง Facebook Fanpage ชื่อแม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ